สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ประจำปัก ปักปักหลังของเดือนมกราคมนะคะ มาดูไพ่พลังงานของคุณกันเลยไพ่พลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจ้า โอเคค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ไพ่พลังงาน พฤษภ Six of Cups โอเค พลังงานของคุณเป็นพลังงานหกถ้วยนะจ๊ะ อ่ะ พลังงานของคุณเป็นไพ่พลังงานหกถ้วย ความรู้สึกอะไรต่างๆของคุณน่ะหรือคุณคิดถึงคนรักเก่าก็ได้นะคะอันนี้อันนี้แรกอันแรกเลยแต่ว่าพลังงานของคุณมันเป็นพลังงานที่เหมือนคุณหวนรำลึกถึงความรู้สึกครั้งเก่าๆมองย้อนไปถึงคนรักเก่าหรือว่าคิดถึงเรื่องเก่าๆที่มันผ่านมาเพื่อทบทวนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ปัจจุบันหรือความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ทีนี้มาดูกันค่ะ สถานการณ์ของคุณคืออะไรจ๊ะ มีปัญหาเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ของคุณก่อนหน้านี้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ คุณอาจจะยืนอยู่ในจุดที่ว่ามีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะมากแล้วคุณตัดสินใจอะไรไม่ถูกเหมือนคุณยังไม่รู้ใจตัวเองนะคะแล้วความสัมพันธ์ที่มีอยู่มันก็ drop ลงไปนะคะอันนี้กรณีแรกกรณีที่สองมีเกณฑ์ที่ว่า อยู่ๆปัญหาความสัมพันธ์มันก็เดินเข้ามาหาคุณเองคุณอาจจะไปรู้ว่าความสัมพันธ์ที่คุณคบอยู่ไม่ได้มีแค่คุณคนเดียว ตอนนี้คุณอยู่ในโหมดที่เงียบและก็ได้แต่คิดกับตัวเองเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆว่าจะเอายังไงกับความรักความสัมพันธ์ตรงนี้ดี นะคะอ่าฮะตัวคุณเองมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลหรือเปล่านะคะ อืม หรือว่าก่อนหน้านี้ปัญหาของความสัมพันธ์ที่คุณไปคบไปเจอมาเป็นเพราะคุณได้ห่างไกลคนรักคู่ครองของคุณไปอาจจะไปทำงานต่างจังหวัดหรืออยู่ไกลกันหรือบางคนคบกับชาวต่างชาติแล้วไม่ได้แล้วขาดการติดต่อกันมันก็เลยทำให้คุณได้ไปล่วงรู้ความ ได้ไปล่วงรู้ความลับตรงนั้นมานะคะอืม อืม แต่มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังพอ ยังพอที่จะให้อภัยกันได้เพราะว่าตัวคุณเองเหมือนคุณน่ะ หรืออย่างนี้ก็ได้ค่ะเหมือนตัวคุณเองกำลังชั่งน้ำหนักระหว่างความสัมพันธ์ที่มีอยู่ตอนนี้ที่เป็นปัญหาอยู่กับความสัมพันธ์ครั้งเก่าว่า อันไหน ที่เราจะพอรับได้ ถ้าเรารับได้คือเหมือนกับประมาณว่า เออขนาดเรื่องนั้นเรายังผ่านมาได้เรื่องแค่นี้ มันก็น่าไปได้สิอ่านะคะกำลังลังเลชั่งใจอยู่อืม อ่ะทีนี้มาดูกันต่อเขาคิดยังไงกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ Justice อืมโอเคเลยนะ เด็กถือถ้วยแล้วก็ The Sun เขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะไพ่ Justice มาท่านคุยชาวราศีตุลนะคะ เขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณในทุกๆเรื่องไม่ว่าคุณจะเคลียร์กับเขาคุณจะขอเขาเคลียร์เรื่องอะไรก็ตามแล้วเขาก็จะทำเรื่องบางเรื่องที่คุณขอให้มันดีขึ้น นะคะบางคนเขาอาจจะมีการซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมหรือว่าซื้อของให้กับคุณเป็นการทดแทนในสิ่งที่เขาทำผิดกับคุณก็ได้มีการพาไปกินข้าวหรือว่า เปย์เอาง่ายๆนะเปย์เลยเปย์เพื่อแบบยอมรับ ไม่ได้ยอมรับหมายถึงเปย์เพื่อที่จะทดแทนความผิดที่ทำไปอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคอ่ะ ทีนี้มาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ หนึ่งดาบ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนยังคุยกันต่อไปนะจ๊ะแล้วก็ยังจะไม่ชัดเจนต่อไป นะคะอืม ยังมีการคุยกันในบางอย่างบางเรื่องแต่อาจจะยังไม่หมด บางท่านคือชาวราศีพฤษภด้วยกัน นะคะ อืม อือฮึ เหมือนคนคนนี้มีอีกตัวตนหนึ่งที่ปกปิดเอาไว้ด้วยนะคะเหมือนเขายังบอกไม่หมดคุณรู้สึกว่ามันเกิดความหวาดระแวงในความสัมพันธ์นี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแต่ก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะคะจะมีใครหลายๆคนเข้ามา เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้และทำให้พวกคุณมีปัญหากันด้วยนะคะอาจจะเป็นคนใกล้ตัวเขาคนที่ทำงานเขา หรือใครต่างๆที่เข้ามาเป็นปัญหาเป็นประเด็นในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่เป็นคนรักเก่าของเขากลับมาวนเวียนในชีวิตของเขาด้วยทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ตัวคุณเองอาจจะมีคนรักเก่ากลับมาก็ได้นะจ๊ะในช่วงนี้นะจ๊ะพฤษภนะอืมคนรักเก่ากลับมาแต่ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงโดยรวม เป็นแฮงแมน ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนยังพยุงกันไปอยู่อย่างนี้สองสามคน นะคะยังวนเวียนกันไปอยู่อย่างนี้ยังคุยกันโดยไม่มีทิศทางในความสัมพันธ์ว่าจะไปในทิศทางไหน นะคะ อืมมีการได้พบปะเจอเจอกันบ้างนะคะแต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปของความสัมพันธ์ว่าจะเอาอยัางไงต่อดีนะ อ่ะทีนี้มาดูกันค่ะว่าคนโสดค่ะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ คิงถือไม้เท้า คุณเริ่มแข็งแกร่งแล้วค่ะกับการที่จะมีใครสักคนได้ นะคะอืม มีเกณฑ์ที่จะมีใครสักคนเข้ามาด้วยนะ มีค่ะเป็นชาวต่างชาติอันนี้ในบางท่านบางคนแถบเอเชียด้วย อืม นะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อกับสถานะไม่ชัดเจนไพ่อยากจะบอกอะไรกับพวกคุณ เอ่อ ในความสัมพันธ์นี้มันยังมีสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่ลองมองหาให้ดีๆ เพราะว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณยังจะต้องดำเนินต่อไปไม่มีเกณฑ์ ห่างเหินหรือเลิกลากันหรอกค่ะอือฮึ คงเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้คุณยังไปต่อได้ไพ่คงอยากปลอบใจคุณว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันมีสิ่งดีซ่อนอยู่ลองนึกให้ดีๆ นะคะไม่งั้นถ้าคุณคิดแต่เรื่องทุกข์คุณก็จะทุกข์อยู่ฝ่ายเดียว นะคะทั้งๆที่ความสัมพันธ์มันถูกลันไปเรื่อยๆคุณเองก็ยังไม่คิดที่จะเดินจากไปเขาเองก็ไม่คิดที่จะไปไหนจากคุณอ่ะ อืมทีนี้มาดูเอ่อ คนมีคู่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ Emperor มันนั่นคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษแล้วก็ Strength นะคะบางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ความสัมพันธ์ช่วงนี้มีเกณฑ์ละหองละแหงกันต่างคนต่างไม่ยอมกันเขาไม่ยอมคุณไม่ยอมต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะ อืมอ่ะโอเคทีนี้ต่อไปการเงินของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภถ้าแป้งพูดราศีผิดไปขออภัยนะจ๊ะนี่คือราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ เอ่อ Queen of Swords แล้วก็ The Lover โอเคชัดเจนมากๆค่ะใครที่เพิ่งเสียเจ้าของกิจการก่อนเลยใครที่เพิ่งเสียคู่ค้าคู่สัญญาหรือว่าเอ่อ dealer อะไรไปมีเกณฑ์ที่คุณจะได้คู่ค้าคู่สัญญาคนใหม่เข้ามานะคะช่วยกันทำกิจการให้มันโอเคขึ้น นะคะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะใครทำงานออนไลน์ในช่วงนี้ดีค่ะมีเกณฑ์ที่คนจะเริ่มมีความสนใจกับงานออนไลน์ของคุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใครที่หางานอยู่มีเกณฑ์จะได้งานใหม่หรือไม่มีเข้ามาสองงานเลยคุณต้องไปตัดสินใจเอา นะคะว่าจะไปงานไปจะไปในทิศทางไหนในเรื่องของการทำงานแต่ในการงานของคุณคุณยังต้องมีภาระเรื่องงานที่ยังเยอะอยู่นะ เออฉะนั้นวาง process ตัวเองให้ดีๆพักผ่อนให้เพียงพอนะคะเพราะปัญหาของการทำงานก็ยังจะเข้ามาให้คุณต้องแก้อยู่เรื่อยๆ ถ้าแป้งพูดเร็วขออภัยเดี๋ยวจะลืม โอเคการเงินของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หนึ่งไม้เท้า อือฮึ หนึ่งไม้เท้าแล้วก็ Five of Cups แล้วก็ Six of Swords นะคะ อืม อ่ะ เอ่อ มีโชคเรื่องการงานแน่นอนนะข้อแรกเนี่ยมีแน่นอนนะคะใครรอโปรเจกต์งานหรือรอเงินอนุมัติเรื่องงานมีเกณฑ์ที่จะได้ นะคะ อือฮึ ใครเคยโดนหลอกถูกหลอกถูกโกงให้ลืมมันไปซะเพราะคุณกำลังมีงานใหญ่อะไรเข้ามาแล้วทำให้คุณมีเงิน นะคะ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทก็มี second job มีงานพิเศษเข้ามาให้คุณมีเงิน นะคะอืมนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นโชคลาภหวยไม่มีนะคะโอเคโอเคทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ